สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Dead by Daylight เกมที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผมเล่นตัวละครไมเคิลไมเยอร์แล้วมีผู้รอดชีวิตที่ผมเจอในเกมนั้นน่ะเขาสงสัยว่าผมอ่ะ เขาแบบตอนแรกเขาอ่ะก็แบบบอกเลยว่าผมเนี่ยใช้โปรอ่ะทำไมเดินไวตีเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วเขาก็สงสัยเขาก็เลยส่งข้อความมาถามผมว่าตกลงแล้วอ่ะมันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะอัพคลิปนี้ให้ดูแล้วกันนะครับก็คือแมทที่ผมเนี่ยไปเล่นไมเคิลแล้วเจอกับเขา เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย perk ก่อน ไอ้วันนั้นที่ผมเล่นไปเมื่อวานนี้อ่ะ มันจะเป็นเซตนี้เว้ย มันเป็นเซตเดินตี เซตเดินตีหลักๆนะครับ perk ที่จำเป็นเลยก็จะเป็น Iron นี่ครับอันนี้ก็คือเวลาที่เราแบกผู้รอดชีวิตอ่ะ มันจะ เขาเรียกว่ามันจะดิ้นยากมันจะหลุดยากกว่าเดิมนะครับอันเนี้ยทำให้เราแบกผู้รอดชีวิตได้นานขึ้นนะครับอันนี้เป็น perk ตั้งแต่สมัยเปิดเกมเปิดแรกๆแล้ว นะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็น perk รูปปาก perk AGI มันก็ เวลาที่เราอุ้มผู้รอดชีวิตเนี่ยมันจะเดินไวขึ้น 18% เห็นปะมันจะเดินไวขึ้นนะ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ Mad Grit อันเนี้ย มันเป็น perk ที่ถ้าเราอุ้มผู้รอดชีวิตแล้วอะแล้วเราอ่ะจะสามารถกดตีรัวๆได้เลยกดคลิกซ้ายเนี่ยกดย้ำๆๆๆๆมันจะตีแบบรัวๆรัวๆเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันไปตีโดนคนเนี่ย ผู้รอดชีวิตที่อยู่บนหลังเราอ่ะจะไม่สามารถดิ้นได้4วินาทีเห็นปะ อันเนี้ยผมก็เลยเอาไป combo ไมเคิลขั้น3ตลอดเวลาแล้วก็กดฟันตีรัวๆรัวๆรัวๆหลังจากที่ขึ้นไปอยู่บนหลังแล้วถามว่าทำไมมันต้องใช้กับไมเคิลเพราะว่าไมเคิลมันสมมุติว่าถ้าเราไปเล่นตัวอื่นอะที่มันไม่มีความสามารถในการตีทีเดียวล้มอะอย่างเช่น Trapper อะเรา ไปหยิบมันขึ้นมาแล้วเราก็เอามาตีรัวๆคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บคนที่สุขภาพแข็งแรงมันมาบังมันก็ไม่ล้มผมเลยใช้ไมเคิลแม่งเลยก็คือเอาขั้น3ตลอดเวลาแล้วก็ อุ้มมาแล้วก็ไล่เสียบเลยใครที่จะมาบังก็ จะโดนตีทีเดียวล้มแล้วก็ใครที่จะแบบมาวิ่งปั่นป่วนอ่ะมันจะวิ่งหนีผมไม่ค่อยทันเพราะว่ามันเดินไวนะครับก็คนจะถ้าเป็นทางโล่งๆเนี่ยวิ่งหนีไม่ทันแน่แล้วคนที่อยู่บนข้างหลังอ่ะก็จะดิ้นไม่ได้ด้วยนะครับก็ perk ที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอา คลิปที่ผมเล่นเมื่อวานมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงโอเคแต่ที่เขาบอกผมมาเนี่ยเขาบอกว่ามุมมองของเขานะเขาเห็นมีดผมอ่ะฟันค้างแบบมันฟันค้างลงไปเลยอ่ะ มันแบบมันไม่ได้เห็นว่ากดตีรัวๆมันเห็นแบบมีดมันจมลงไปแบบมีด ฟันทีเดียวแล้วแบบมีดค้างอยู่อย่างนั้นหรอ มันจะมีบางจังหวะที่มีดมันจะแบบค้างลงไปเลยเว้ย แล้วก็มันจะมีบางจังหวะที่แบบว่ากดฟันเห็นแบบเป็นฟันรัวๆก็เดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันนะครับว่าตอนวันนั้นผมเล่นยังไง ว้าวด่านนี้น่าจะดูดแป๊บเดียวใกล้ๆ ตรงนี้มีคน ไอ้เจ๊ก ไอ้เปรต แต่ที่ผมเจอตรงนี้เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ นอนเนีย พับไม้สิถ้ามันจำเป็นอะ แต่ไม่จำเป็นมันก็พับไปแล้ว พับสวย good very good ไปคนสุดท้าย จะขั้น3แล้ว โอ้ยเจ๊ก มาดิวะ กูมแทงเด้อ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ ก็มาดิครับ เนี่ยผมตีรัวๆอยู่เนี่ยตอนเนี้ย แต่ดาบหายไง ประเด็นอะ เดี๋ยวแขวนก่อน มันไวเกินจนมันบั๊กอะ เนี่ยผมตีรัวๆอยู่ ดาบหายฟันเร็วจนมองไม่เห็นน่ะ ปุ๊บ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  ระดับสายตายังมองไม่ทัน ไอ้ลุงมึงมาเลยชุดเสือดาว เฮ้ย เยี่ยม มาแล้วครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแล้ว เฮ้ยมันจุกโหดเกิน ถ้าโล่งๆน่ะโดน ตีไวเกินอ่ะมองไม่เห็น ไล่ไอ้ลุงก่อนไอ้ลุงยังไม่เจ็บเลย ไม้ใช้ไปแล้ว กระโดดแน่ ว่าไงล่ะพ่อหนุ่ม เอาตีด เขาไปไหนหมดละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าเนียน เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนค่อยตี เอาได้ดิกวักมือหรอมึงโดนนะมึงโดนนะเอา นี่ไงกวักมือไปหนึ่งสเต็ปหรอ โดนนะโดนนะ อย่าหาทำ ไวจัดจัด น้อง <laughs> จับตูด วางระเบิดเหรอ กูมาแล้วจ้า มาดิ เอา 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 เฮ้ย นิดเดียว ปล่อยไปก่อน เอาอีจิวก่อน มันเห่าเหลือเกิน พอไม้ฟรีไปหนึ่งทีก่อน จานเจเหรอ จานเจไม่รู้ครับ ไม่ว่างมั้ง นี่แน่จับหลัง ไหนอยู่ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน ไอ้เจ๊กมึง ไอ้เจ๊กมึง เฮ้ย ไม่โดน ใครจะไปปั่นอ่ะ ดีนะว่าที่ได้ด่านเล่นง่ายๆ อีกแล้ว สเต็ปเดิมที่คุ้นเคย ไม่เสร็จ quest เลยว่ะ เฮ้ยรอยเท้า ว่าไง หนีเถอะ ถ้ามันจำเป็นก็ต้องหนีแล้ว ไปใช้ไม้ก่อน เอ้า เอาเจ๊ก เอาใครก่อนดีอ่ะ เอาเจ๊กก่อนดีกว่า เข้าตู้ซะ น้องเขาหายไปไหนแล้ววะ โธ่ ไอ้ลุงเสือลาย เสือดาว เฮ้ย รอยเลือด ไม่คำราม ไมเคิลเดินเดินเดินอยู่แต่ว่าแบบมองไม่เห็นว่ากำลังโจมตีอะแต่ว่าโดนแล้วก็ล้มอะ พอเดินไปใกล้ๆแล้วก็ล้ม โอ้โห texture ไม่ได้เลยอะ อย่างนี้ดิก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ผมได้เล่นไปก็ผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้โปรนะครับที่เห็นว่ามีดมันค้างมันอาจจะเป็นเพราะว่า แอนิเมชันของเกมของคนกับผู้รอดชีวิ
ใน YouTube ไม่ลง
ตกับฆาตกรเนี่ยมันอาจจะมุมมองมันอาจจะเห็นไม่เหมือนกันเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟเวอร์กลาง ping มันอาจจะเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนิดนึงนะครับก็แต่ผมมากดตีรัวๆจริงๆยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับคนไม่รู้คือคนไม่ผิดนะเว้ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกถ้าสงสัยอ่ะก็ถาม ผมก็จะอธิบายว่า perk อ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าที่ผมเจอ perk นี้ครั้งแรกที่ผมโดนอันเนี้ยครั้งแรกอ่ะผมยังคิดว่ามันใช้โปรเลย มันเดินไวแล้วมันแบบอะไรวะตีรัวๆแต่สุดท้ายก็อ๋อมันเป็น perk พอมาลองเล่นตามก็ถึงได้รู้นะครับฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย